ไม่มีเวลาลงคลิปใช่ไหม ได้รอบเดียวเราก็เอา ไลฟ์สด วันหนึ่งรอบหนึ่งก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงแล้วเราก็กดเป็นไฮไลท์ไว้สัก3ช่วงช่วงหนึ่งมันจะได้5นาทีนะคะกดไว้3ช่วงเพื่อนจะได้เข้าไปดูให้เรามันจะมีโคลงเหมือนกัน แล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาคือเราก็ต้องขยันนิดนึงในการที่จะลง short ด้วย หรือว่าจะลงเป็นคลิปไฮไลท์วิดีโอนี่แหละเอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอเพราะถ้าเราไม่มีเวลาเนาะ เราก็เอาไฮไลท์นี่แหละไปใส่เป็นช่วงๆไปนะคะ วันละช่วงก็ได้นะคะ3ไฮไลท์3วันก็ได้นะคะ กรีดยางได้เยอะกว่า เข้าใจจ้ะ <laughs> แต่เราทำช่องมาจนถึงขนาดนี้แล้วเนาะก็ พี่พิมพ์ก็ไม่อยากให้ทิ้งเนาะก็ทิ้งไว้อย่างน้อยตอนเราอายุเยอะแล้ว ร่างกายไปไม่ไหวแล้วเราก็ยังมีเงินตรงนี้ได้กินบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ เราก็ ลงคลิปรักษาช่องใช่ใช่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ ไฮไลท์ตอนเรากรีดยางด้วยก็ได้นะคะก็กดเป็นวิดีโอแล้วเราก็กรีดยางไปเลยทำไว้เลยนะคะเราก็ทำงานไปเลยปล่อยเป็นคลิปวิดีโอไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้าไปกดให้นะคะแล้วเราก็เดินมากดสัก5นาทีไฮไลท์แล้วก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะเราทำงานอะไรเราก็ไลฟ์ทิ้งไว้เลยมีป่ามีเสียงจิ้งลิงจิ้งหรีดก็ได้นะคะ มันก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็พี่พิมพ์ก็อยากจะให้ทำมันเป็นวิธีที่ไม่ได้ยุ่งยากค่ะก็ง่ายๆเราก็เปิดไลฟ์ไว้แล้วเราก็ทำงานไปด้วย แล้วก็มันจะได้มีช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทิ้งช่องแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีคลิปเล็กๆไปลงเป็นช็อตๆไปอันนั้นก็จะเพิ่มรายได้เราไปด้วยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าไฮไลท์ก็มี โคลงนะคะแต่พี่พิมพ์ไม่รู้อันนี้พี่พิมพ์ไม่รู้แต่ว่าพี่พิมพ์จะใช้ไฮไลท์เนี่ย เป็นตัวสอดแทรกระหว่าง คลิปนะคะเพราะพี่พิมพ์จะทำคลิปหนึ่ง 3-4 วัน1คลิปนะคะแล้วพี่พิมพ์ก็จะเอา ไลฟ์สดนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยแล้วก็เอาไฮไลท์ไปลงเป็นช่วงๆของแต่ละวันที่วันไหนเวลาพี่พิมพ์ไม่ได้ไลฟ์สดพี่พิมพ์ก็เอาไฮไลท์ไปลงในช่วงเวลานั้นแทนนะคะก็นี่แหละก็ขยันนิดหนึ่งเนาะพี่พิมพ์ก็ทำงานค่ะทำงานบางทีพี่พิมพ์ก็ถ่ายที่ทำงานนั่นแหละค่ะนั่งกินข้าวแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะจ๊ะมาจ้าเดี๋ยวพี่พิมพ์ มัมข้าวไปด้วยค่ะเรามากินข้าวด้วยกันเด้อนะจ๊ะ เพราะว่า หลายๆคนก็ตอนนี้ก็ขยันกันเป็นพิเศษนะคะ ของพี่พิมพ์ได้ไปแล้ว1 เดือนนะคะ ก็กำลังจะมาอีก1 เดือนนะคะ เขาก็มาสำรองให้พี่พิมพ์แล้ว3 เดือน เพราะว่า อะไร เพราะว่าพี่พิมพ์จำกัดการรับรายได้ของพี่พิมพ์ค่ะ พี่พิมพ์ให้เข้าเดือนหนึ่งไม่เกิน70 ยูโรนะคะ เพราะว่าเราต้อง ดูด้วยว่า เรามีรายได้แล้วเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่นี่ ไม่ต้องคุยจ้ะน้องกอด เราก็ ทำอะไรเราก็เปิดไปเลยนะคะ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด หรือว่าเราจะ อยู่ที่ท้องไร่ท้องนาเราก็ถ่ายท้องไร่ท้องนาฟังเสียงจิ้งหรีดบ้างนะแล้วก็เซฮัลโหลบ้างนะคะ ก็มันก็เป็นอะไรที่ ไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะก็เราใช้ชีวิตประจำวันอะไรเราก็ทำนั้นละค่ะ เหมือนพี่พิมพ์นี่แหละพี่พิมพ์ก็ทำงานไปด้วย เช้ามาทำกับข้าวกินข้าวอะไร พี่พิมพ์ก็ทำอันนั้นแหละค่ะ ไม่สรรหา <laughs> พี่พิมพ์ไม่สรรหาอะไรที่มันเวอร์วังอลังการนะคะ ตอนนี้ก็คือสบายๆเราทำอะไรกินเราก็ เอาอันนั้นละค่ะ ลงไปด้วยชีวิตประจำวันเราอย่างพี่พิมพ์ไปหาเห็ดพี่พิมพ์ก็นั่นแหละ ทำคลิปลงทำเห็ดไปด้วยบางทีก็ไปไลฟ์ในป่านะจ๊ะ ไลฟ์ในป่าคุยบ้าง เก็บเห็ดบ้างเดินบ้างหอบแหกๆก็ว่ากันไป <laughs> ออกกำลังกายด้วยนะคะ มาจ้ามาจ้าเมื่อวานพี่พิมพ์มี ผัดเห็ดยังเหลืออยู่นะจ๊ะนี่ยังเหลือไว้กินอีกมื้อหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเย็นๆนู่นละถึงจะได้แกงต้องกลับมาจากทำงานก่อนนะ วันนี้พี่พิมพ์ก็ไปทำงานนะคะ ไปทำงานเหมือนเดิมเช้ามากินข้าวแล้วก็ไปทำงานวันนี้ไปสายได้จ้ะ พี่พิมพ์ก็เลยไลฟ์สดไว้ซะหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็